ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มหรือว่าสนใจ อยากจะสมัครสมาชิกนะคะ ก็สามารถทักไปที่ LINE @inwbot ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายไปนานนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ที่ช่องจ๊ะจ๋ามาหาหวยนะคะ วันนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็จะมาแชร์สูตรนะคะแชร์เทคนิคนะคะ เป็นสูตรหวยยี่กีนะคะ1 2 3นะของเว็บสามารถบิดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่ได้เล่นเว็บสามารถนะคะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้กับเว็บของเพื่อนๆได้เลยนะคะ วันนี้จะมาในสูตรของปักหน่วยบนนะคะ สูตรวันนี้นะคะเราจะมานับเลขง่ายๆ ไม่ต้องแบบว่าใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะคะ แค่ใช้สายตาก็เทสสูตรได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรอบที่เราเทสสูตรมาแล้วนะคะ แล้วก็วางเข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะ เข้าดีนะคะ เข้าดีมาก มันก็จะมีหลุดแค่รอบ2รอบนะคะ เราก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนดูกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่รอบที่50กันเลยนะคะ เราจะเอาเลขท้ายก็คือเลขหลักหน่วยนะคะ ของ3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะคะ เอา2ตัวนี้นะคะมาลบกัน ตัวนี้นะคะ4ลบ8นะคะ หรือว่า8ลบ4นะคะ มันก็จะเท่ากับ4นะคะ ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ มันก็จะเท่ากับ4นะคะ แล้วก็ บวก1นะคะ ก็จะเป็น5นะ แล้วก็นับขึ้นไปเป็น5 6 7 8 9 0นะคะ เราก็เอาไปแทงในรอบที่51นะคะ ปักหน่วยบนก็จะสังเกตว่า5เข้านะคะ ทีนี้เราก็คำนวณรอบต่อไปนะคะ ก็เอาหลักหน่วยบนนะคะ ไปลบกันกับหลักหน่วยล่างนะคะ เอาเลขที่มีค่าสูงตั้งนะคะ5ลบ4ก็จะเหลือ1นะ5ลบ4นะ ก็จะเท่ากับ1ทีนี้ก็เอา1ไปบวก1นะคะ บวก1ตัวนี้เราจะเป็นค่าคงที่นะคะ1บวก1ก็จะเท่ากับ2นะคะ ก็จะเป็น2 3 4 5 6 7นะคะ อันนี้เพื่อนๆจะเลือกปัก5ตัวหรือว่าปัก6ตัวก็ได้นะคะ เราก็มาดูปักหน่วยบนนะคะ ของรอบที่52ว่ามันเข้าหรือเปล่านะ ที่เราวางไปโอเค2ก็เข้านะคะ เราก็คำนวณต่อไปนะคะ ก็เอาผลของรอบที่52นะคะ ไปคำนวณเพื่อจะแทงของรอบที่53นะคะ ก็6ลบ2นะคะ นี่ต้องขยายให้เพื่อนดูนะ เอาเลขหน่วยของตัวนี้มาลบกันนะคะ6ลบ2ก็จะเหลือ4นะคะ4บวก1ก็จะเท่ากับ5นะคะ แล้วก็เอา5 6 7 8 9 0นะคะ เอาไปแทงในรอบต่อไปนะคะ ก็ถ้าเป็นปักหน่วยบนนะคะ รอบนี้จะไม่เข้านะคะ ก็จะหลุดไปนะ ในห้องก็หลุดรอบนี้นะคะ ก็หลุดไป1รอบ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ในรอบนี้เนาะ ก็เอาเลขหลักหน่วยบนเหมือนเดิมนะคะ ใช้สูตรเดิมนะคะ เพื่อนๆใช้สูตรเดิม เพราะว่ามันผิดแค่รอบเดียวนะคะ เราก็ยึดสูตรนี้ก่อนเนาะ ก็8ลบ3นะคะ ก็จะเหลือ5นะ5ก็บวกเลขคงที่นะคะ ก็คือ1 5บวก1ก็จะเป็น6นะคะ เราก็นับเลขนะคะ6 7 8 9 0 1นะคะ นี่มาอีกแล้วนะ รอบนี้นะคะ หน่วยบนไม่เข้านะคะ นี่ รอบที่53 54ไม่เข้านะคะ ทีนี้นะคะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะเปลี่ยนสูตรนะคะ แต่ว่าหลักของจ๊ะจ๋าก็คือถ้าหลุด3รอบนะคะ ถึงจะเปลี่ยนสูตร เดี๋ยวมาดูรอบนี้นะคะ ว่ามันเข้าหรือเปล่าเนาะ ตัวนี้นะ เอามาลบกันเนาะ ก็จะเป็น6ลบ5นะคะ ก็จะเหลือ1บวกเลขคงที่1เข้าไปนะคะ ก็จะ เป็น2เราก็นับเลข2 3 4 5 6 7นะคะ ก็เอาไปแทงในรอบต่อไปนะคะ นี่3เข้านะคะ นี่3เข้า โอเค นี่เข้ามาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามันหลุดแค่2รอบแล้วมันก็เข้านะคะ แบบนี้เราสามารถทบได้นะคะ โอเค คำนวณรอบต่อไปกันเลยนะคะ ก็เอาเลข หน่วยนะคะ ของ3ตัวบน2ตัวล่างมาลบกันนะคะ3ลบ1เอ้ย3ลบ2นะคะ ก็จะเหลือ1บวกเลขคงที่1ก็จะเป็น2นะคะ มันก็จะได้2 3 4 5 6 7นะคะ ปัก6ตัว เอาผลคำนวณได้นะคะ ไปแทงรอบต่อไปนะ รอบนี้นะ มันออก9นะคะ รอบนี้ไม่เข้านะ บวก3รอบ ผิด2รอบติด เข้า1รอบแล้วก็ผิดเลย ไม่เป็นไรนะคะ ยังถือว่าเข้าอยู่เนาะ ก็เอาตัวนี้นะคะ ไปลบกัน9ลบ8เหลือ1บวกเลขคงที่1ก็จะเท่ากับ2 2 3 4 5 6 7นะ นี่เอาไปแทงรอบต่อไปนะคะ7เข้าเนาะ แบบนี้นะคะ ทบได้เนาะ ถ้ามันออกเลขซ้ำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตว่านี่ผลลัพธ์มันออกเลขซ้ำนะคะ เพื่อนๆจะหยุดเล่นก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันชอบเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าหลุดเลขซ้ำมันจะชอบผิดนะ มันจะมีรอบไหนรอบหนึ่งผิดนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ก็คือหลักการ เดี๋ยวเราคำนวณต่อไปเรื่อยๆนะคะ เอาหลักหน่วยบนกับหลักหน่วยล่างมาลบกันนะคะ7ลบ3เหลือ4บวกเลขคงที่1เป็น5ก็นับขึ้นไปนะคะ6 7 8 9 0ปัก6ตัวไปแทงรอบต่อไปนะคะ8เข้านะ นี่8เข้านะคะ ก็คำนวณต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ แทงนะ แนะนำให้คำนวณ 3-4 รอบนะคะ ก่อนลงแทงจริงๆนะ อันนี้ก็มาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณมาให้ดูเยอะๆนะคะ ว่าเราเทสสูตรนะคะ อันนี้ก็คือน่าจะ10รอบนะคะ 10 รอบว่ามันเข้ากี่รอบนะคะ เดี๋ยวคำนวณไปจนจบเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วเข้าใจสูตรก็ลองเอาสูตรไปใช้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น8ลบ1นะ เหลือ7บวกเลขคงที่1ก็เป็น8แล้วก็นับขึ้นไปนะคะ 9 0 1 2 3นี่นะคะ รอบต่อไปก็0เข้านะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จริงๆเราไม่ต้องใช้กระดาษก็ได้นะคะ แค่เราดูด้วยตานะคะ แล้วก็นับในใจนะ ก็สามารถใช้ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าไม่ถนัดจะเขียนใส่กระดาษก็ได้นะคะ เก็บสูตรไว้ในกระดาษนะ อันนี้ก็จะเป็น3ลบ0นะคะ ก็จะ เหลือ3บวกกับเลขคงที่นะคะ ก็จะเป็น4ก็นับเลขขึ้นไปเลยนะคะ5 6 7 8 9นะ มารอบนี้นะคะ ไม่เข้าเนาะคำนวณต่อไปเรื่อยๆนะคะ6ลบ1เหลือ5 5บวก1เป็น6 6 7 8 9 0 1นะนี่มารอบนี้ก็1เข้านะคะ นี่ก็เอามาลบกันนะคะ หน่วยกับหน่วยบนกับหน่วยล่างนะ9ลบ1เท่ากับ8 8บวกเลขคงที่คือ1ก็เป็น9 9 0 1 2 3 4นะคะ นี่เห็นไหมคะ9เข้านะคะ แบบนี้เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็คำนวณเลขรอบต่อไปเอาไปแทงในรอบที่63ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเข้าทั้งหมดกี่รอบนะคะ อันนี้5เข้าแล้ว1เข้า1นะคะ เข้า1เข้า1เข้า2นะคะ ผิด2เข้า3ผิดอีก1เข้า4เข้า5เข้า6นะคะ ผิดอีก1เข้า7แล้วก็เข้า8นะคะ ทั้งหมดนะคะเป็น11รอบนะ11รอบผิด3นะคะ11ต่อ3นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรนะคะ เป็นสูตรปักหน่วยบนนะคะ ก็คือเอาหลักหน่วยบนลบหลักหน่วยล่างนะคะ บวกเลขคงที่1แล้วก็นับเลขขึ้นไปนะคะ5ตัว เพื่อนๆจะปัก5หรือ6ตัวก็ได้นะคะ กลุ่มนะคะ มีกลุ่มเป็นกลุ่มวางเลขนะคะ ก็จะมีแอดมินหลายๆคนนะคะ วางด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มหรือว่าสนใจ อยากจะสมัครสมาชิกนะคะ ก็สามารถทักไปที่ LINE แอด inwbot ได้นะคะ มีแอดข้างหน้า หรือจะคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็มาแชร์สูตรนะคะ เป็นสูตรยี่กี1 2 3นะคะ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้เอาไปทดลองกันได้นะคะ สูตรนี้นะคะก็สามารถเอาไปปรับใช้กับทุกเว็บนะคะ ลองเอาไปพลิกแพลงดูนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทุกเว็บนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้สูตรยี่กีอัปเดตใหม่ๆนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ